มนุษย์เรามีความปรารถนากันหลายๆอย่าง แต่ความปรารถนาที่สมหวังได้ยาก ตามที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสก็มีสี่อย่างด้วยกัน หนึ่ง สมบัติจงเกิดขึ้นแก่เราโดยทางที่ชอบ ขอยศจงมีแก่เราและญาติพวกพ้อง ขอเราจงรักษาอายุให้ยืนยาว สี่ เมื่อตายไปแล้วสิ้นชีพแล้วขอให้เราบังเกิด ขอให้เราได้ไปบังเกิดบนสวรรค์ เหตุที่ทำให้เรามีความประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆก็คือต้องมีศรัทธา ต้องมีศีล ต้องมีการบริจาคทาน ต้องมีปัญญา บุคคลที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองหรือประสบความสำเร็จได้นั้น ก็ต้องมีเหตุก็คือได้ทำตามในสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านได้สอนหรือว่าได้ตรัสไว้ คุณความดีทั้งปวงที่มีอยู่ในบัณฑิต ข้อบกพร่องต่างๆหรือความทุกข์ทั้งหลาย ส่วนมากก็จะเกิดกับคนที่โง่เขลา เพราะฉะนั้นในบรรดาคนโง่เขลาทั้งหลายเป็นพันๆคน นักปราชญ์เพียงคนเดียวนั้นจึงถือว่าเป็นผู้วิเศษที่สุด ผู้ใดเห็นภรรยาคนอื่นเหมือนแม่ของตน เห็นทรัพย์สมบัติของคนอื่นเหมือนกับก้อนดิน เห็นสรรพสัตว์เหมือนตัวเอง ผู้นั้นชื่อว่าเป็นบัณฑิตแท้ นี่พุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ คนที่ไร้คุณความดีถึงมีตระกูลสูงส่ง จะมีประโยชน์อะไร ส่วนคนที่มีความเชี่ยวชาญเพียงศาสตร์เดียว ถึงจะตระกูลที่ตกต่ำด้อย พวกเทวดาก็ยังบูชาหรือสรรเสริญบุคคลนั้น ผู้ที่สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติและความเป็นหนุ่มแน่น ทั้งเกิดในตระกูลที่มั่งคั่ง แต่ไร้วิชาความรู้ย่อมไม่สง่างาม เหมือนดอกทองกวาว ถึงแม้จะสวยงามแต่ก็ไร้กลิ่นหอมฉะนั้น ดวงจันทร์เป็นเครื่องประดับของหมู่ดาว สามีเป็นเครื่องประดับของเหล่าสตรีทั้งหลาย พระราชาเป็นเครื่องประดับของแผ่นดิน วิชาความรู้เป็นเครื่องประดับของทุกคน ฉะนั้นบุคคลที่มีปัญญาก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีเครื่องประดับ เรียกว่ามีวิชาเหมือนมีทรัพย์ บรรดามารดาได้ชื่อว่าเป็นศัตรู บิดาได้ชื่อว่าเป็นไพรี เพราะไม่ได้ลูกเล่าเรียนศึกษา ลูกย่อมไม่สง่างามในท่ามกลางที่ชุมชน เหมือนนกยาง ย่อมไม่สง่างามในท่ามกลางฝูงหงส์ฉะนั้น ฉะนั้นลูกที่มีพ่อแม่คอยส่งเสริมก็จะเป็นเหตุให้ลูกนั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง บุตรที่มีความดีเพียงแค่คนเดียวก็ประเสริฐ บุตรที่โง่เขลามีตั้งร้อยคนหาประเสริฐไม่ พระจันทร์ดวงเดียวขจัดความมืดได้ แต่หมู่ดาวมากมายขจัดความมืดไม่ได้เลย ห้าปีแรกพึงทำนุถนอม สิบปีต่อมาพึงลงโทษบุตรเมื่อทำผิด แต่เมื่อเขามีอายุครบ สิบหก ปีไปแล้ว พึงปฏิบัติต่อบุตรนั้นให้เป็นเหมือนเพื่อนกัน โทษมากมายเพราะการทนุถนอม เรียกว่าเอาใจมากเกินไปก็ไม่ดี มีประโยชน์มากมายเพราะการลงโทษ เพราะฉะนั้นพึงลงโทษบุตรและศิษย์เมื่อพวกเขาทำผิด แม้ไม่พึงทนุถนอมอย่างเดียว เรียกว่าเอาใจอย่างเดียวดูแลดีอย่างเดียวไม่ได้ บางครั้งผิดก็ต้องลงโทษ พระเจ้าท่านตรัสไว้ ต้นไม้ที่ดีเพียงแค่ต้นเดียวที่ออกดอกบานสะพรั่งมักมีกลิ่นหอม ก็ทำให้ป่าทั้งมวลหอมตลบอบอวนไปได้ เหมือนบุตรดีสืบสกุลเพียงคนเดียว ก็ทำให้ตระกูลที่มีชื่อเสียงขจรกระจายไปฉะนั้น ไฟที่ลุกขึ้นในโพรงของต้นไม้ผุแม้เพียงต้นเดียว ก็เผาป่าได้ทั้งหมดให้วอดวายได้ เหมือนบุตรชั่วเป็นคนไม่ดีเพียงคนเดียว ก็ทำให้ตระกูลหมดสิ้นหวังไปได้ฉะนั้น ผู้ใดยืนเคียงข้างในงานที่รื่นเริงหนึ่ง ในคราววิบัติอย่างหนึ่ง ในคราวข้าวยากหมากแพงหนึ่ง ในคราวสงครามกับศัตรูหนึ่ง ในคราวต้องอาญาแผ่นดินหนึ่ง ในคราวปลงศพหนึ่ง ผู้นั้นชื่อว่าเป็นพวกพ้อง เหตุนั้นเมื่อเรามีความทุกข์ยากเราจะหนีไม่ได้ ในข่าวที่รื่นเริงต้องช่วยกันเก็บกันงำ หรือในข่าวที่เขาประสบความวิบัติ ในข่าวที่ทุกข์ยากข้าวยากหมากแพง ในข่าวที่มีสงครามต่อบ้านเมืองต้องช่วยกัน ในข่าวที่ต้องอาญาแผ่นดินหรือได้รับทุกข์ หรือในข่าวที่เวลาเผาศพอยู่เคียงข้างจนกระทั่งเสร็จ ผู้นี้ชื่อว่าเป็นพวกพ้องแท้